สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเออแนวทางการใช้ชีวิตด้วยพลังงานบวกค่ะ ก็มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยที่เน้นเรื่องวิธีสร้างพลังใจ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาลองสกัดเอาเทคนิคที่ใช้ได้จริงกันค่ะ ให้รู้สึกดีมีพลังมากขึ้นนะคะ โดยหลักๆจะมี สาม เรื่อง คือการยินดีกับคนอื่นจริงๆอะค่ะ การดูแลพลังงานใจเราเอง แล้วก็เอ่อการปรับจูนตัวเองให้เข้ากับพลังงานรอบตัว มีประโยคเด็ดจากแหล่งข้อมูลที่ชอบมากเลยค่ะ คือความสำเร็จของคนอื่นไม่ได้ทำให้ส่วนของเราน้อยลง แล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งของพลังสร้างสรรค์ที่ใหญ่กว่า อืม โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า กับเรื่องแรกการยินดีกับคนอื่นยังไงให้มันจริงจากใจ ในข้อมูลบอกว่าการยินดีแบบจริงใจเนี่ยมันต้องมาจากข้างในเลยนะคะ แบบว่าไม่มีอิจฉา ไม่เปรียบเทียบ ซึ่งแหมพูดง่าย แต่ทำยากเหมือนกันนะคะ เขามีแนะนำเทคนิคยิ้มจากข้างในด้วย แต่ที่อยากชวนคุยคือทำไมการยินดีกับคนอื่นมันถึงสำคัญล่ะคะแล้วถ้าแบบเออเผลออิจฉาไปแล้วล่ะ จะทำยังไงดีคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือสิ่งที่ข้อมูลชุดนี้พยายามจะชี้ให้เห็นนะครับ คือการเปลี่ยนมุมมองเราก่อนเลย ต่อความสำเร็จของคนอื่นนะครับ จากเดิมที่อาจจะมองเออเป็นคู่แข่ง หรือทำให้เรารู้สึกด้อยค่าลงไป ให้ลองมองใหม่ว่าเป็นเหมือนหลักฐานครับ
หลักฐาน
ใช่ครับ หลักฐานว่าสิ่งที่เราอยากได้ หรือสิ่งที่เราฝันถึงอ่ะมันเป็นไปได้นะ เหมือนมีคนพิสูจน์ให้เห็นแล้ว ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาแย่งพื้นที่เราไปเลย ข้อมูลเลยแนะนำให้เราลองเปลี่ยนคำถามในหัวจากทำไมต้องเป็นเขาทำไมไม่ใช่เราเป็น เอ๊ะ เราเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้างนะ แบบนี้มากกว่าครับ
อ๋อ เปลี่ยนคำถามในหัวเราเอง
ใช่ครับ ส่วนเรื่องความอิจฉาที่อาจจะผุดขึ้นมา อันนี้ข้อมูลก็บอกว่าให้รู้ทันมันก่อน แล้วก็เอ่อลองใช้การแผ่เมตตาสั้นๆ ก่อนกล่าวคำยินดีก็ได้ครับ ลองส่งความรู้สึกดีๆในใจไปก่อน เช่นแบบว่าขอให้เขามีความสุขมากๆกับสิ่งที่ได้นะ อะไรทำนองนี้ครับ การทำแบบนี้มันเหมือนปรับคลื่นเราก่อน
อืม
ครับ พอเราปรับข้างในแล้วเนี่ยคำยินดีที่พูดออกไปมันจะจริงใจขึ้น ไม่ใช่แค่ลมปาก มันคือการเปลี่ยนพลังงานลบๆ ข้างในให้เป็นบวกส่งออกไปครับ
โหเข้าใจเลยค่ะ คือเปลี่ยนจากสนามแข่งเป็นสนามเรียนรู้ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กัน อืม ดีจังค่ะ นอกจากเรื่องปรับมุมมองต่อคนอื่นแล้ว เรื่องการดูแลพลังงานตัวเองนี่ ก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะ ที่ข้อมูลเน้นมาก
ใช่เลยครับสำคัญไม่แพ้กัน เหมือนเราต้องคอยเติมพลังงานดีๆ ให้ตัวเองตลอดเวลา แหล่งข้อมูลก็แนะนำเครื่องมือไว้หลายอย่างเลยครับที่น่าสนใจนะ
ๆ มีอะไรบ้างคะ
กลุ่มแรกก็เป็นเรื่องของความคิด อย่างบันทึกขอบคุณหรือ gratitude journal เนี่ยครับ ไม่ต้องหรูหราอะไรเลย แค่ลองเขียน สามถึงห้า อย่างที่เราขอบคุณในแต่ละวัน
ทุกวันเลยเหรอคะ
ถ้าทำได้ทุกวันก็จะดีมากครับ ข้อมูลบอกว่าการฝึกสมองให้มองหาสิ่งดีๆ แบบนี้ มันช่วยปรับค่าตั้งต้นทางอารมณ์เราให้เป็นบวกง่ายขึ้นครับ อีกอย่างคือการฝึกอยู่กับปัจจุบัน อาจจะแค่ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวันก็ได้ครับ หายใจลึกๆ ทำสมาธิสั้นๆ ช่วยดึงสติกลับมาไม่ให้ฟุ้งซ่านหรือกังวลเกินไป
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มที่ สอง เป็นเรื่องการจัดการสิ่งรอบตัวกับร่างกายเรา อันแรกคือการเลือกรับข้อมูล input management อันเนี้ยผมว่าสำคัญมากเลยนะในยุคนี้
ใช่ค่ะ ข้อมูลเยอะมาก
ครับ คือพยายามเลือกเสพสื่อที่มันสร้างสรรค์หน่อย ลดข่าวลบๆ หรือเออการอยู่ใกล้คนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ลงอะครับ แล้วก็สุดท้ายการเคลื่อนไหวร่างกาย
ออกกำลังกาย
ใช่ครับ ออกกำลังกายเบาๆ โยคะ หรือแม้แต่เปิดเพลงเต้นก็ได้ ข้อมูลอธิบายว่า พลังงานที่ดีมันต้องการการไหลเวียน การขยับตัวเนี่ยช่วยคลายเครียด แล้วก็เอ่อกระตุ้นสารแห่งความสุขด้วยครับ
ครบเลยนะคะ ทั้งข้างในข้างนอก ทีนี้มาถึงส่วนที่ สาม ซึ่งอาจจะฟังดูลึกซึ้งขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง คือเรื่องการปรับใจให้ connect กับจักรวาล หรือที่เรียกว่า flow state สภาวะลื่นไหล อันนี้ข้อมูลเขาอธิบายเชิงปฏิบัติไว้ยังไงบ้างคะ พอจะจับต้องได้ไหมคะ
ครับ ตรงเนี้ยข้อมูลพยายามจะเชื่อมโยงสภาวะข้างในเรา กับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก หรือการไหลของชีวิตนะครับ วิธีที่แนะนำก็ไม่ได้ซับซ้อนนะ เริ่มจากการตั้งเจตนารมณ์ที่ชัดเจน
ตั้งเป้าหมายเหรอคะ
มากกว่า เช่น อยากรู้สึกมั่นคงจังเลย อยากรู้สึกเบาสบาย หรือมีอิสระ ไม่ใช่แค่ตัววัตถุ แล้วลองเขียนออกมาเป็นประโยคปัจจุบัน เหมือนเรากำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ เน้นที่ความรู้สึก
ครับ จากนั้นคือการปล่อยวางและเชื่อมั่น คือพอเราตั้งเจตจำนงไปแล้ว ก็วางใจในกระบวนการ ไม่ต้องไปกังวลว่า เอ๊ะ มันจะมาเมื่อไหร่ จะมายังไง ข้อมูลบอกว่าการปล่อยวางเรื่องวิธีการและเวลานี่แหละครับ ที่ช่วยลดความเครียด แล้วก็เปิดทางให้สิ่งต่างๆ มันเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมของมันเอง
อืม เข้าใจค่ะ
และก็ที่สำคัญมากๆ คือ การอยู่กับปัจจุบันขณะครับ เพราะนั่นคือจุดที่เราเชื่อมต่อกับการไหลหรือ flow ได้ดีที่สุด และก็สุดท้ายคือการสังเกตสัญญาณหรือ synchronicity
สัญญาณแบบไหนคะ
ก็พวกเหตุการณ์บังเอิญที่มีความหมายนะครับ เช่น อาจจะเห็นเลขซ้ำๆบ่อยๆ หรือกำลังคิดอะไรอยู่แล้วก็ได้ยินเพลงที่เนื้อหามันตอบคำถามเราพอดี อะไรแบบนั้น
อ๋อ
ครับ ข้อมูลมองว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นเหมือนการตอบรับ หรือการนำทางจากพลังงานที่ใหญ่กว่า ให้เราลองเปิดใจรับรู้แล้วก็ขอบคุณมันครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะคะ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย หัวใจสำคัญจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ การสร้างพลังงานบวกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องโชคช่วยหรืออะไร แต่คือการฝึกฝนล้วนๆเลย ทั้งปรับมุมมองต่อคนอื่น ใช้เครื่องมือดูแลใจตัวเองทุกวัน แล้วก็ฝึกเชื่อมต่อกับเอ่อกระแสพลังงานที่ใหญ่กว่า ผ่านการตั้งเจตนา การปล่อยวางและการอยู่กับปัจจุบัน
ถูกต้องเลยครับ มันคือการฝึกที่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราไปทีละนิดๆนะครับ